กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วสโนคุง วันนี้ผมจะมาทำหมัดซูเปอร์แบบละเอียดนะครับ คือคลิปที่แล้วอ่ะ ทุกคนยังจำได้ไหมคลิปที่ผมพาเพื่อนผมไปทำอ่ะผมไม่ละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ได้บอกจุดซื้อ วันนี้ก็จะมาบอกจุดซื้อที่โลกใหม่โลกเก่าเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยดีกว่า จุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่อยู่เกาะปากี้นะครับ แบ็คเล็กนะครับ ราคา 150,000นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่จะมาซื้อกันเนาะใช่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่สองเลยดีกว่า นี่ครับก็จะเป็นจุดที่สองนะครับก็คือที่เกาะสกายเปียนะครับ มันจะมีโขดหินอยู่ก็ไปหาดูกันได้นะครับ 500,000 บาทนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ต่อไปนะครับ เป็นที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับ ข้างปราสาทนะครับ ก็มันจะมีที่ขายนะครับ ก็ราคา 700,000 บาทนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในโลกเก่านะครับ อันนี้คือจุดรวมนะครับ ก็คือที่โลกใหม่นะครับ อยู่ที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งหนาวนะ อันนี้จะเป็นครึ่งร้อนนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะ อันนี้เฉพาะโลกใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ที่ต่อไปเลยก็คือกรงเล็บมังกรนะครับ นี่นะครับก็คือกรงเล็บมังกรนะครับ ใช้ 1,500 เงิน F หรือ 1,500 fragment นะครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ใช่ข้างๆที่อะไรมันไม่เรียกว่าข้างๆโอเคก็ช่างมันเถอะ แต่ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ใช่ 1,500 เงิน F นะ แค่นี้ก็ทำมาซูเปอร์ได้แล้วครับ โอเค บาย